มั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนายปริญญาเขมชิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีมาทำหน้าที่แทนนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับ เพราะว่าโครงการนี้เนี่ย มันของเขา เราก็จะส่งผล สู่สังคมต่อไปนะครับ เพราะว่าเข้ารับบริการ อันนี้เป็นการให้เกียรติผู้ที่เข้ามาก่อน เป็นการรักษาวินัยชาติที่เบียดเบียนกันไม่เบียดเบียนผู้อื่นรวมทั้งตนเองเนี่ยเราก็ทำแต่ความดีละเว้นความเชื่อของจิตสำนึก ร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ท่านรองผู้ว่าเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมคนดีศรีสุพรรณ
นักพัฒนาชุมชนชำนาญการจากองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลาม้าครับ
ที่เราดำเนินการ เรียกได้ว่า พัฒนาสังคม งานตรงนี้ที่ที่จัดอบรมในวันนี้ก็คือเป็นเชิงการป้องกันการสร้างคุณ
พึงประสงค์ สิบเอ็ด ประการ ซึ่งในคุณลักษณะ สิบเอ็ด ประการนี้แอดคาราบาวในการ พัฒนาคนดีศรีสุพรรณ ทำเราให้เป็นบุคคลผู้ได้รับโอกาสอันดีได้รับนิมนต์ให้มาบรรยายในเรื่องของ
ภาพ เป็นผลงานของเราที่จะทำให้เราเป็นอนาคต สามารถจะเอาไปประกอบการสัมภาษณ์การเข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัยได้ อย่างเช่นคณะรัฐศาสตร์คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์คณะอีกหลายคณะที่